สวัสดีครับเพื่อนชาว biker วันนี้อยู่ผมช่อง Bank Specter นะครับ หลังจากรอกันมานาน ตอนนี้รถเสร็จแล้วแต่ว่ามันยังไม่เสร็จ 100% นะครับ กับเจ้า VFR 400 ของผมคันนี้ที่เพิ่งทำไปนะครับ เดี๋ยวลองไปชมกันเลย นี่ครับเจ้า VFR 400 ของผมนะครับ ที่เพิ่งเสร็จไปเลยครับ จริงๆมันเสร็จมาสักพักหนึ่งแล้วครับ แต่ว่ามันติดปัญหาเรื่องประเก็นฝามันแตกนะความร้อนมันขึ้นสูงนะครับ ก็เลยถอดมารื้อใหม่ทั้งคันเลย แต่กลับเจอปัญหาที่หนักกว่าเดิมครับ ที่อาจจะเป็นไปได้นะตอนนี้สำหรับรถผมก็คือ ชาร์ปมีสิทธิ์จะละลายนะครับ เพราะว่ามันมีเสียงแบบแก๊กแก๊กแก๊กตลอดเวลาเลยเวลาสตาร์ทรถนะครับ แต่ว่ารอบสูงเนี่ยประมาณสัก 4-5,000 รอบเนี่ยเสียงเนี่ยมันหายไปผมก็ไม่รู้นะมันเกิดจากอะไรนะครับ เรามาดู fairing ใกล้ๆกันเลยนะครับ อันนี้เฉลยเลยกันว่ามันคือ fairing ของ RS 250 นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า RS เนี่ยมันมีของ Honda แล้วก็ของ Aprilia ด้วยนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าไอตัวเนี้ยมันเป็นของ Honda หรือ Aprilia นะครับ แต่ว่าผม search Honda RS 250เนี่ยมันก็เป็น fairing นี้นะ นี่มาดูที่ตัวปีกตัวนี้นะครับ เป็นก็คือผมว่าแปลงเป็น winglet นั่นแหละ จริงๆมันก็คือ canard ของรถยนต์อะ ไอตัวที่ติดตรงกันชนนะครับ แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ให้เป็น winglet นะครับ ส่วนเจ้า wing ตัวล่างก็ยังใช้ wing ตัวล่างของตัวเดิมที่ผมเคยใส่กับ fairing CBR 1000ชุดเก่านะครับ ก็ลองดู fairing ชัดๆเลย fairing ตัวนี้มันอาจจะมีแบบมีรอยยุบเยิบนิดนึงนะครับ เพราะว่าทางร้านที่ทำสีเนี่ยเขาบอกว่ามันโปรยากจริงๆเพราะ fairing มันบางมากเลยนะครับ ก็เลยโปรยากนิดนึง นี่แล้วก็มีจุดนี้ครับ จุดที่พลาด ก็คือไปเจาะแต่ว่ามันแตก รีบเจาะไปหน่อยนะครับ ก็เลยแบบผิดพลาดแตกเลย เนี่ยตัวนี้อีกฝั่งหนึ่งตัวนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งมาใช้ ตอนแรกอะตอนที่ผมถ่ายรูปไว้ตอนแรกเดี๋ยวมันเป็นปีกของปีกแต่งของ R15 ตัวใหม่นะ ก็มันจะเป็นปีกเหมือนปีกเครื่องบินอะโผล่มาข้างๆตรงนี้นะครับ แต่ผมว่าตัวนี้มันโอเคกว่า แล้วก็ตรงนี้ยังไม่ได้เจาะ ram air นะ ยังไม่ได้ทำ ram air นะครับ แต่ว่าอนาคตทำแน่นอน ส่วนอื่นๆก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ แล้วก็นี่มีท่อหม้อน้ำนะครับ เป็นท่อหม้อน้ำแต่งนะครับ ก็เปลี่ยนตามไอคันของเพื่อนผมที่เป็น fairing S 1000นะครับ ก็คือใช้เหมือนกันรุ่นเดียวกัน จุดอื่นๆก็ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ อย่างท่อเนี่ยผมก็กลับมาใช้ท่อแต่บางทรายเหมือนเดิมนะ เสียงมันโอเคกว่านะครับ นี่ครับท้ายก็อันเดิม ไปทำสีใหม่เป็นสีดำด้านนะครับ เป็นสีดำด้านแล้วก็เคลือบด้านอีกทีนะ เพื่อป้องกันการที่มันมีคราบอะไรไปติดนะครับ แล้วก็สามารถเช็ดได้ เพราะปกติดำด้านเนี่ยมันจะเช็ดไม่ได้ แล้วก็ส่วนในจุดเดิมๆนะครับก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ อย่างตัวเนี้ย ไมค์ตัววัดกิโลหรือว่าวัดความเร็วนะครับ ผมเอาออกไปแล้ว เดี๋ยวจะวัดรอบตัวเดียว เพราะว่าผมเปลี่ยนขาตัวยึดตัวนี้ใหม่ ถ้าใส่ขายึดตัวเนี้ยแล้วไปใส่ ไมค์กิโลนะครับ มันจะเลี้ยวแล้วมันติด ก็เลย ถอดไปเลย เพราะยังไงเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นไมค์ดิจิตอลอยู่แล้ว นี่ครับ ตัวท่อหม้อน้ำของ GPI Racing นะครับ ที่เปลี่ยนมา ดูครับช่องว่างของ fairing ตรงนี้มันเยอะมากนะลองสังเกตดูดี จริงๆผมก็ตกใจนะว่าทำไมมันเยอะจัง แต่พอไปดูรถของจริงอ่ะมันก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขาจะมีเป็น fairing ตรงนี้ปิดไว้นะครับ เนี่ยปิดบริเวณนี้ไว้ก็เลยทำให้แบบมันดูเต็มนิดนึง พอมันไม่มีมันก็เลยแบบดูโล่งไปเลยนะครับ นี่ครับลองมาดูสีชัดนะครับ นี่เป็นสีดำด้านเลยนะ เนี่ยครับส่วนตอนนั้นผมลงรูปไปมีคนถามกันว่าไฟหน้าของผมมีไหมมีนะครับ นี่ เป็นไฟตาแมวนะครับ อยู่ตรงนี้ ผมเปิดให้ดูนี่นะครับ จะเห็นไหมว่ามันมีไฟนะครับ คือตอนกลางวันอ่ะอาจจะเห็นไฟไม่ค่อยชัดนะครับ แต่กลางคืนเนี่ยก็ชัดพอสมควรเลย คือจริงๆผมจงใจให้มันหลบอยู่ใต้นี้แหละเพื่อ เดี๋ยวใส่ ram air ตรงนี้ไปนะครับ มันก็จะแบบเป็นรถแบบทรงสนามแล้ว มันจะไม่มีไฟนะครับ ก็เลยเอาไฟมาซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ ก็คือทำให้ไปต่อทะเบียนเนี่ย แล้วมันต่อทะเบียนได้ และขี่กลางคืนได้ครับ ใช้งานได้จริง ก็เดี๋ยวลองฟังเสียงดูอย่างที่ผมบอกไป มีสิทธิ์ที่ชาร์ปจะละลายนะครับ นี่เป็นไงเสียงแก๊ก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 เลย แต่เวลารอบสูงครับ รอบสูงมันดันไม่มีเสียงนะ ลองฟังดู เนี่ยแต่พอกลับรอบต่ำรอบต่ำมันจะมีเสียงนะครับ แต่คือ จากที่ผมฟังเนี่ย จากที่ผมฟังรอบ สูงไปเนี่ย มันไม่มีเสียงแต่รอบต่ำนะลองครับมันดังแก๊กแก๊กแก๊ก เหมือนชาร์ปจะละลายนะครับ แต่ว่าผมตั้งใจฟังดีแล้วมันเหมือนมันมาจากช่วงบนนะครับ ช่วงวาล์วแต่ผมไม่แน่ใจอ่ะ แต่ว่าผมอาจจะมีโครงการเปลี่ยนเครื่องเร็วๆนี้นะ ลองฟังอีกที แต่บอกเลยว่าตั้งแต่ทำเสร็จประเก็นรอบนี้มานะครับ รู้สึกว่าบีติดมือขึ้นเยอะ ลองไปขี่มาก็ติดมือขึ้นเยอะนะครับ โอ้แต่ผมรำคาญในเสียงแก๊กแก๊กแก๊กนี่มากเลย คือแบบไม่กล้าขี่ไปไหนแบบเร็วๆไกลๆเลยก็เลยแบบ รอโปรเจกต์ใหม่แล้วกันเผื่อลงเครื่องใหม่ ดับเครื่องก่อน คือปกติไอเสียงแก๊กๆเนี่ยมันมี คือจริงๆมันมีมาอยู่แล้วนะ แต่ว่ามันไม่ได้ดังขนาดนี้ มันดังมาจากเฟืองซับเสียงนะครับ เฟืองซับเสียงที่แคมที่ผมเอาออกไปนะครับ พอมันมีไอเสียงเนี้ยขึ้นมาผมก็เลยแบบเอ้ยรู้สึกตกใจมากเลยเพราะว่าก่อนที่จะรื้อเครื่องมานะครับ เสียงเนี้ยมันไม่มี แต่พอประกอบเครื่องเสร็จมันมีนะครับ ก็เลยแบบ ยังฟันธงไม่ได้ว่าชาร์ปลายแต่ว่า ผมก็ทำใจแล้วแหละว่าถ้าชาร์ปลายก็คงเปลี่ยนเครื่องใหม่เลย คือถ้าชาร์ปลายเนี่ยซ่อมไม่คุ้มแล้วสำหรับ VFR นะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ มีคำถามสงสัยว่าผมใช้ fairing แปลงยังไง ใส่ไอตัว winglet ตัวนี้นะครับยังไง หรือว่าสอบถามตัวไหนนะครับ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างก็ได้เลย หรือว่าทักมาที่เพจของผมก็ได้นะครับ ช่วงนี้อาจจะตอบช้าหน่อยนะ เพราะว่า ธุระเยอะมากก็เลยตอบช้าหน่อย ก็ไงนะครับ ลองสอบถามเข้ามากันได้ ก็ยังไงนะครับ คลิปนี้อาจจะจบเพียงเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยว ผมจะลองไปขี่ดูก่อน ถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรครับ จะมีคลิปตอนขี่มาให้ดูด้วย แต่ถ้ามันขี่ไม่ได้จริง อาจจะต้องรออีกนิดนึงเพื่อวางเครื่องใหม่นะไปหาซื้อเครื่องมือสองที่มันสภาพดีๆครับแล้วมาลงใหม่ ก็คือตอนนี้ผมก็หงุดหงิดเหมือนกันว่า ทำตรงนี้จบตรงนี้มาอีกแล้ว ตรงนู้นพอทำตรงนี้เสร็จเจอปัญหาใหญ่ที่สุดเลยคือชาร์ปลายเนี่ย คือถ้าเป็น VFR เนี่ยมันซ่อมไม่คุ้มแล้ว ก็เลยถ้าจะทำจริงก็คือยกเครื่องใหม่นะครับ แล้วก็เก็บเครื่องนี้เป็นอะไหล่ไว้ ก็ยังไงนะครับ ต้องขอโทษเพื่อนทุกคนด้วยที่แบบ สัญญาไว้นานแล้วแหละว่าจะทำคันนี้ให้เสร็จนะครับ ก็อย่างที่บอกครับมันเสร็จนานแล้วแหละ แต่ก็ติดปัญหาพอไฟเร่งเสร็จอ้าวเครื่องพัง ก็เลยต้องขอโทษจริงๆครับ ก็ยังไงคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Bank Specter ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะทำอะไร หรือว่าถ่ายคลิปรถอะไรนะครับ อย่าลืมติดตามมันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ